สวัสดีครับ สวัสดี พ่อแม่พี่น้องนะครับ มื้อนี้ครับก็มาเฝ้า เบิ่งอาการนะครับ หลังจากที่ มื้อเช้านะครับฉีดวัคซีนไป เป็นฉีดวัคซีนของลำปีสกินนะครับ วัคซีนลำปีสกิน เพราะว่าช่วงนี้แถวบ้านนะครับ เริ่มจะระบาดกันอีกแล้วนะครับ วัคซีนก็ซื้อมานะครับ ผมซื้อมาก็รวบรวม งัวควายของพ่อแม่พี่น้องนะครับ ของญาติๆนะครับ พอดีว่าวัคซีน ขวดหนึ่งนะครับ มันต้องฉีด ให้มันได้25โตนะครับ มันได้25โต25โดสนะครับ ก็ต้องรวบรวมกันนะครับ รวบรวมกันแล้วก็ รวบรวมเงินไปซื้อ เงินกันไปซื้อนะครับ แล้วก็เอามาฉีดนะครับ ในกลุ่มญาติพี่น้องของผมนี่แหละนะครับ ครับมื้อเช้านะครับก็ฉีดไปแล้ว นี่ครับ ก็ถือว่ายังปกตินะครับบ่มีอาการแพ้นะครับ วัคซีนที่ใช้ก็ ผมเห็น ฉลากนะครับที่เขียนไว้มันเป็นมาจากของตุรกีนี่แหละนะครับ ก็บ่รู้คือกันว่ามันเป็นวัคซีนของแท้หรือของปลอมหรือจั่งใดนะครับ แต่ก็เอามาฉีดเบิ่งเอามาฉีดเพราะว่า ถ้าสิท่าให้ หน่วยงานของรัฐบางเทื่อมันก็อาจสิบ่เพียงพอนะครับเราพอหาได้ นะครับก็พอหาได้ก็หามาฉีดนะครับ อย่างน้อยก็เพื่อความสบายใจนะครับ ครับสำหรับ ฉีดแล้วนะครับก็ต้องเจ้าของก็ต้องเบิ่งนะครับ เบิ่งว่า งัวควายมีภาวะการแพ้วัคซีนบ่นะครับ ก็ ถือจั่งซี้นะครับแนวนี้ก็คือว่าปกตินะครับบ่มีอาการแพ้นะครับ ครับ เป็นงัวท้องงัวควายท้องก็ฉีดได้เด้อครับบ่มีปัญหาหยังนะครับ นี่ก็ท้องคือกันนะครับ ผมก็ฉีดไว้ป้องกันดีกว่านะครับ ดีกว่าบ่ฉีดนะครับ เพราะว่าหยังนะครับ เพราะว่า ถ้าสมมุติว่ามันคือจั่งงัวควายนี่ โดยเฉพาะพวกงัวนะครับงัวนี่สิติด ง่ายกว่าควายนะครับ ควายนี่บ่ค่อยเป็น แต่ว่าเราก็ อันนี้บ่ได้นะครับเราก็ ต้องป้องกันไว้นะครับ พอถ้าสมมุติว่ามันติดแล้วนะครับ มันแฮ่งแต่สิ การรักษาแล้วก็ยากนะครับ การรักษาการดูแล ถ้าติดแล้วมันถามว่าค่าใช้จ่าย มันก็แพงกว่าเราป้องกันไว้นะครับ ถึงแม้ว่า ป้องกันไว้มันอาจสิ บ่เป็นก็ได้นะครับ หรือว่าเป็นก็อาจสิแสดงอาการออกมาน้อยนะครับจั่งซี้นะครับ มันก็ง่ายต่อการรักษาแล้วก็เพื่อ ช่วยให้ เขาเอิ้นอิหยังล่ะ อาจสิเซฟชีวิต ของงัวควายไว้ได้หลายกว่านะครับ เปอร์เซ็นต์การตายอาจสิบ่สูงนะครับ ก็คือวัคซีนทั่วๆไปนี่แหละนะครับ คือบางตัวอาจสิเป็นแต่ว่าก็บ่รุนแรงนะครับ บ่ว่าสิเป็นวัคซีนในสัตว์หรือว่าในคนนะครับ ก็มันก็หลักการทำงานมันก็คล้ายๆกันนั่นล่ะนะครับ นี่ครับ เพราะว่าบางเทื่อนะครับ ควายท้องบางคนก็ย้านนะครับ ย้านว่า มันสิแท้งบ่อิหยังจั่งซี้นะครับ ก็คือนี่แหละครับ ผมก็ฉีดให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำนะครับว่า วัคซีนส่วนมากนะครับ มันก็ น้อยนะครับ น้อย เปอร์เซ็นต์น้อยที่แบบควายสิแพ้นะครับ ควายสิแพ้แล้วก็เฮ็ดให้ถึงแก่ชีวิตนะครับ มันบางตัวแพ้มันก็แพ้แหละครับ บ่แม่นว่าบ่มีนะครับ แต่ว่าส่วนน้อยนะครับ ส่วนน้อย คือกันกับคนนั่นล่ะนะครับ แต่ว่าถ้าเราฉีดแล้วเราก็อุ่นใจได้นะครับ อุ่นใจได้ ถ้าสมมุติว่าเป็นแรงจั่งซี้ กรณีที่เราบ่ฉีดนะครับ บางเทื่อมันอาการมันสิรุนแรงนะครับ รุนแรงแล้ว ในกรณีที่เป็นควายท้องนะครับ กรณีที่เป็นควายท้องก็อาจสิ การรักษาควายท้อง การให้ยาให้หยังนี่ครับ เพราะว่ายาบางตัวนะครับ ยาบางตัวมันก็มีผลต่อ ลูกนะครับ ลูกในท้องนะครับ เพราะบางเทื่อนะครับ หมอที่มารักษานะครับ อาจสิให้ยาแบบยาอ่อนๆ ยาบ่ได้แรงๆนะครับ อิหยังจั่งซี้ หรือว่า ให้ยา แล้วมันบ่ตอบสนองนะครับ หมอก็ต้องเปลี่ยนยาใหม่นะครับ ก็เปลี่ยนยาชนิดใหม่นะครับ แล้วยาชนิดนั้นมันอาจสิเฮ็ดให้ มีผลกระทบต่อ ลูกในท้องจั่งซี้นะครับ มันก็เลยเราฉีดป้องกันไว้ดีกว่านะครับ ฉีดวัคซีนป้องกันไว้ดีกว่า ดีกว่าบ่ฉีดแหละครับผมว่านะครับ นี่ครับ ก็ยังถือว่าอาการยังปกติ ถือว่าผ่านแล้วครับนี่ ก็จะประมาณนี้นะครับ ผมบ่ได้ เฮ็ดคลิปตอนฉีดให้เบิ่งนะครับ <laughs> เพราะว่ามันก็นั่นแหละครับ มันบ่สะดวกนำนะครับ อยากเฮ็ดให้เบิ่งอยู่ เพราะว่า มันฉีดง่ายอยู่แล้วครับ ก็คือฉีดเข้าใต้ผิวหนังนะครับ แล้วก็วัคซีนนี่ผมใช้2 ซีซีมันก็ฉีดง่ายครับ เราบ่ต้องจับก็ได้ บ่ต้องมีคนจับช่วยก็ได้ครับนี่ สองสาม สามตัวนี่ งัวอยู่คอก ควายอยู่คอกนี่ผมก็ฉีดเองนะครับ ฉีดแบบ เราบ่ต้อง มัดเชือกมัดหยังก็ได้นะครับ เพราะว่าเราไหลฉีดเอานะครับ อาศัยช่วงที่เพิ่นกินหญ้ากินหยังนะครับ เรา แทงเข้าใต้ผิวหนังนะครับ แต่ว่ามันก็ต้องมีเทคนิคแหน่นะครับ เพราะว่ามันฉีดเข้าผิวหนัง ถ้า แทงเข็มลงไปแรงมันก็สิอาจสิเข้ากล้ามเนื้อจั่งซี้ มันก็บางเทื่อยามันก็ประสิทธิภาพของยามันก็สิบ่ออกฤทธิ์บ่ได้เต็มที่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่ะ โอเคครับ มา เฝ้าเบิ่งอาการนะครับ ก็ผมก็ได้ถามแม่นะครับ แม่ งัวอยู่บ้านนะครับ ก็ต้องโทรถามนำนะครับ เพราะว่ามื้อเช้าก็ไปฉีด งัวอยู่บ้านนำนะครับ 6 โตนะครับ ก็ฉีดของพี่น้องก็พอดีครับ ยาหาได้พอดีเลยนะครับ ก็ถามอาการ ก็ต้องถามอาการว่า มันมีอาการเป็นจั่งใด มันผิดปกติจากเดิมบ่ อิหยังซี้นะครับ ก็ถือว่าอยู่บ้านก็ยังปกติครับ บ่มีอาการหยังนะครับ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ